สำหรับปีนี้นะคะ ปี 2024 เทศกาลที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ก็คือเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ยอมเลยนะคะ ว่ากันว่าปีนี้เตรียมการจัดงานยิ่งใหญ่ แล้วก็ใส่ชุดไทยกันแบบหวานฉ่ำเลยทีเดียว ว่ากันว่าตอนนี้มีการโปรโมท Save the Date ในช่วงเดือนเมษายนปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เนื่องจากมีงานยิ่งใหญ่ Cambodian American Cultural Center โดยมีการโปรโมทรูปภาพสวยงาม ว่ากันว่าเป็นชุดโบราณ แต่ว่ามีลักษณะเหมือนกับสวมสไบโดยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าชุดลักษณะแบบนี้เป็นชุดแบบดั้งเดิม และวัฒนธรรมโบราณอย่างที่ว่ากันมาหรือเปล่า โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ ว่าภาษาดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้านที่เรียกว่าโจลชนามทเมย หรือภาษาอังกฤษว่าชวนชนามทเมย เป็นสงกรานต์ตามเสียมแล้วนะ ชุดดั้งเดิมไปไหนนอสงสัยจะส่งกระเป๋าเดินทางจากงานแต่งของกัมพูชาไปยังสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ไหนสันดานก็ไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวเจอนะ ดูสิ อุตส่าห์ไปจัดงานสงกรานต์ไทยในอเมริกา แบบนี้เกาะไทยทำมาหากินตลอดเลยนะ วันธรรมดาก็เกาะชื่อไทยใส่ร้านอาหาร ส่วนวันพิเศษก็เอาอีกแล้ว ไม่ยอมสร้างเองเลยนะ ไม่ยอมผลักดันวัฒนธรรมแท้ๆของตัวเองให้โลกได้รู้จักเลย ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งใจตัดหน้าไทยหรือเปล่า เพื่อให้คนมองว่าสงกรานต์ของไทยนั้นมาทีหลัง บางก็ว่า DNA ของเขาแรงจริง ทั้งในและก็ต่างประเทศเลยนะ เล่นกันเป็นเครือข่ายเลย ไม่ธรรมดานะเนี่ย กล้าใช้คำว่า next generation ด้วย ประเทศนี้ควรจะภูมิใจหรือเปล่า ช่วยกันผดุงรักษามรดกวัฒนธรรมหน่อยไหม เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์กันเอาไว้นะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหทำกันยันต่างประเทศเลยเหรอ แบบนี้สุดยอดจริงๆ รีบจัดตัดหน้าไทยเหมือนปีที่แล้วกับประเทศญี่ปุ่นเลย บางก็ว่าดูโลโก้สิ รัฐบาลเขาสนับสนุนนะ รุ่นใหม่มาแรง เคลมหนักเคลมนานที่สุด บางก็ว่าต่างชาติเขาก็รู้ว่านี่คือประเพณีวัฒนธรรมของประเทศอะไร แต่ว่าต่างชาติอาจจะไม่รู้จักโจชนามทเมย เหมือนที่ไปถามต่างชาติว่าอังกอร์วัดอยู่ที่ไหน ต่างชาติกลับตอบว่าอยู่ที่ไทยแลนด์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแม่สมัครสามัคเคลมกันทั้งประเทศเลยนะจ๊ะ ทั้งในและต่างประเทศ บางก็ว่าตอนเขาจัดงานมีการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องกันด้วยหรือเปล่า แบบนี้จะต้องติดตามกันดูนะครับ บางคอมเมนต์บอกว่ารับรองร้อยละร้อยสั่งซื้อชุดจากไทยแน่ๆ สร้างภาพจำใหม่ให้กับชาวโลก เรื่องชิงสื่อพื้นที่ไทยไม่เคยสู้เขาได้เลยนะเนี่ย คงจะหวังสร้างความสับสนให้กับชาวต่างชาติ คอยดูละกัน เดี๋ยวก็จะมีแต่พวกเดียวกัน บางคอมเมนต์บอกลองสังเกตดีๆ ยิ่งเคลมของไทยยิ่งดังนะจ๊ะ บางก็ว่าสงสัยประเทศเพื่อนบ้านรักงานสงกรานต์ไทยละสิ อาจจะอยากช่วยโปรโมทก็ได้ แบบนี้สงกรานต์ไทยแข็งแรงแน่ๆ ขอบคุณนะที่ช่วยกัน บางก็ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตอนนี้เขากาปฏิทินรอล่วงหน้าแล้วค่ะเขาจองตั๋วมาเที่ยวไทยกันหมดแล้วแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้มีแผนอยู่ในการท่องเที่ยวเลยอะบางก็ว่าเพื่อการบันเทิงแต่ว่าคนไทยเรายังไงก็ต้องช่วยกันนะพัฒนาชาติต่อไปหากประเทศเพื่อนบ้านเตรียมจัดงานชนกับเมืองไทยเหมือนกันเทศกาลหน้าจอแบบนี้จะต้องชนกันแน่ๆบางคอมเมนต์บอกว่าชาวต่างชาติจะต้องเข้าใจสมัยว่างานสงกรานต์ไทยไม่ใช่ของประเทศเพื่อนบ้านงานสงกรานต์ของประเทศไหนก็เป็นของประเทศนั้นเอาสองประเทศมาเกี่ยวดองกันไม่ได้เพราะนั่นไม่ใช่ญาติมิตรอยากให้ชาวต่างชาติต้องเปิดหนังสือประวัติศาสตร์จะได้ทราบความจริงว่าวัฒนธรรมนั้นยิ่งใหญ่และสวยงามขนาดไหนไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่มั่นอกมั่นใจพูดว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของวัฒนธรรมทั้งที่ความเป็นจริงประเทศตนไม่เคยมีวัฒนธรรมใดๆเป็นของตัวเองเลยมีเพียงการเกาะกระแสของประเทศไทยซึ่งนี่เป็นความจริงที่เขาไม่เคยจะยอมรับ บางก็ว่านี่แหละโดนทั้งจีนและเวียดนามกำลังจะยึดประเทศอยู่แล้วแต่ยังไม่สนใจกลับมาสนใจแต่เรื่องข้างบ้านแล้วก็มาคอยแขวะไทยทุกวันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆแล้วชาว3นาฬิกาสมควรอย่างยิ่งที่จะกลับไปพัฒนาชุดประจำชาติของตัวเองนะจ๊ะไม่ใช่ว่าวิ่งตามวัฒนธรรมไทยแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์เพราะว่าวัฒนธรรมของไทยเราไม่มีส่วนคล้ายคลึงกับประเทศอื่นใดทำไมถึงไม่ยอมคิดไปพัฒนาประเทศตัวเองล่ะคะบางก็ว่าความสำเร็จของงานสงกรานต์ไทยไม่เกี่ยวกับมรดกอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไทยเรารักษาประเพณีแล้วก็มีการจัดงานทุกจังหวัดและมีชื่อเสียงมาอย่างช้านานจนหากพูดถึงประเพณีสาดน้ำทุกคนในระดับนานาชาติก็จะนึกถึงแต่ประเทศไทยเท่านั้นโดยชาวต่างชาติทั่วโลกเขารู้กันในอาเซียนเพราะประเทศอื่นๆก็ได้มีการเล่นน้ำแต่ที่โด่งดังและทำดีมาโดยตลอดก็อยู่ที่ประเทศไทยเรานี่แหละมรดกโลกที่ไทยนั้นได้มามองว่าเป็นการันตีว่าทั่วโลกนั้นรับรู้แล้วแต่ที่โด่งดังและมีคุณค่าจริงๆอยู่ที่ประเทศไทยใครๆเขาก็รู้ประเพณีเดียวที่ขอให้ไทยได้ก็คือลอยกระทงเพราะว่าประเพณีนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยบางก็ว่าประเทศที่ไม่มีอารยธรรมเป็นของตัวเองก็เลยจ้องแต่จะเกาะแล้วก็ดูกระแสของต่างชาติที่มีวัฒนธรรมโด่งดังละสิบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่นะขนาดจีนให้กู้เงินก็ยังเข้าใจว่าเขาช่วยแล้วก็ให้ฟรีเลยนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆหรือนี่บางคอมเมนต์ก็บอกถ้ามองเป็นกลางจะบอกว่าวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านแยกออกจากกันเลยก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเคยเป็นเมืองใต้อาณานิคมของไทยบางคอมเมนต์ก็บอกวันๆหมกมุ่นอยู่แต่กำแพงแบบนี้คงจะเจริญได้หรอกนะบางก็ว่าถ้าเขาคิดเองได้ก็คงจะไม่คอยมาทำอะไรแบบนี้หรอกระวังเถอะเดี๋ยวจะเสียใจเรื่องสงกรานต์นะบางคอมเมนต์ก็บอกดูและน่าสงสารประเทศเพื่อนบ้านนี้คงจะเหนื่อยน่าดู ที่จ้องเคลมไทยทุกวันวิ่งตามไทยทุกๆเรื่องน่าสงสารมากเลยต่างชาติเขารู้แหละว่าอะไรจริงหรืออะไรปลอมแม่จนป่านนี้ละยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นต้นฉบับอีก10ชาติไม่รู้จะคิดตามทันหรือเปล่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมือนร้านอาหารนั่นแหละที่ไม่มีคนเข้าก็เลยต้องทำเมนูเลียนแบบร้านข้างๆที่มีคนแน่นเต็มไปหมดโดยไม่สนใจว่าจะอร่อยเท่าต้นตำรับหรือเปล่าหลอกได้ก็แค่ลูกค้าขาจรที่เขากินครั้งเดียวแล้วเขาก็เลิกกินแล้วล่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวเหอะไทยเอาชุดซัมปอตกลับมาพัฒนาต่อยอดจนโด่งดังแล้วก็อย่ามาร้องขอเอาคืนนะบางก็ว่าไทยจัดงานที่เมืองไทยสงกรานต์ก็เป็นประเพณีไทยแต่ประเทศเพื่อนบ้านทำไมถึงกลับเดือดร้อนดิ้นกันดิ้นไปมาตลกตลกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประวัติศาสตร์นั้นบิดเบือนได้หรือวัฒนธรรมที่อยู่กับผู้คนเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะสิ่งนี้มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นวัฒนธรรมที่คงอยู่คู่กับคนไทยหากหันไปมองรอบๆตัวคนไทยนั้นมีวัฒนธรรมทั้งพุทธและพราหมณ์แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันบางก็ว่าแบบนี้เดี๋ยวในอนาคตคงจะหมดมุกเอากำแพงมาปลุกใจแล้วล่ะสิบางคนก็บอกขอมองว่าการปลูกฝังค่านิยมนี่สำคัญมากคนไทยก้าวข้ามคำว่าอิจฉาหรือเอาชาติไปเทียบชาตินั้นชาตินี้มานานแล้วเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในสายตาด้วยซ้ำประเทศใดที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีวัดวาอารามที่มีความโบราณแต่ไม่นำเอกลักษณ์ประจำชาติมาใช้ประโยชน์ทำให้คนทั่วโลกนั้นรู้จักแล้วก็ไล่เอาวัฒนธรรมหรืออะไรอะไรที่โด่งดังของประเทศอื่นอ้างมาเป็นของตัวเองแบบนี้ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าตัวเองนั้นเป็นต้นตำรับและบางคอมเมนต์ก็บอกนะคะว่าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ใช่แค่รู้ว่าสงกรานต์คือของประเทศไทยแล้วก็ต้องมาเที่ยวที่ไทยนะแต่รู้แม้กระทั่งสถานที่ที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์ว่าต้องไปตรงไหนซอกไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนด้วยซ้ำสุดยอดไหมล่ะเมนจ้ายิ่งปั่นนะไทยยิ่งดังนะ